สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Tarot 64 นะคะ Love Healing นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นดวงทั่วไป General Reading ของ 12 ราศีนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นของเพื่อนๆชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรนะคะ ซึ่งช่องของหมอโบนะคะก็แบ่งกัน แบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ ช่วงวันที่นะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 ธันวาคมถึง 22 มกราคม คือราศีมังกร ส่วนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณสามารถเช็คได้ตรงรายละเอียดใต้คลิปนะคะ จะมีลิงก์แปะไว้ให้นะ โอเคนะคะ เรามาดูกันว่ามังกรเป็นยังไงบ้างในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มังกร <laughs> ชาวมังกรนะคะ คุณก็จะเป็น cardinal sign นะคะ ต้นธาตุนะคะ ก็มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ของชาวธาตุดิน ความมั่นคงอดทนนะคะ แล้วก็รักความมั่นคงเนี่ยชีวิตบางท่านหลายท่านก็อาจจะลำบากมาตั้งแต่เด็กๆแหละ ความคิดความอ่านก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าวัย เอ้ยใช่ไหมใช่ใช่ มีความอดทนสูง ดาวประจำตัวคุณจะเป็นดาวเสาร์นะคะ เข้มงวดนิดนึงอย่างเงี้ยนะดาวเสาร์ ขอดูว่า ดวงชะตาของคุณกุมภาพันธ์ขึ้นมาเป็น Seven of Swords นะคะ Death ขึ้นมา Ace of Swords Nine of Wands Ace of Wands Nine of Cups Queen of Pentacles Two of Wands โอ้โห คทาเยอะมากนะคะ คุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของ เดี๋ยวนะ มันมีบางอย่าง ความลับอ่ะ ขึ้นมาเป็นความลับเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร คุณมีความลับอยู่ในใจนะคะ ที่คุณ หรือบางทีคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ตกเป็นแบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือเปล่านะคะ แต่มันมีโอกาสที่จะจบได้นะคะ ในเดือนนี้กับสถานการณ์แบบนี้ การทำงานเบื้องหลังทำอะไรลับหลัง หรือเจอผู้คนแบบนี้นำพาตัวเองออกมาไม่ได้ หรือคุณอยู่ในแบบ จะกล้ากลัวๆไม่รู้จะตัดสินใจยังไง เอาตัวเองออกมาจากปัญหาไม่ได้อย่างเงี้ย ณ ตอนนี้เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือกำลังจะเกิดเนี่ย นะคะ แต่หมอโบมองว่าในที่สุดคุณจะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คุณจะเอาตัวรอด <laughs> คุณจะเอาตัวรอดได้นะคะ คุณจะปลอดภัย คุณจะแบบแฮปปี้ได้ เหมือนเฮ้ยฉันรอดแล้วอะไรเงี้ย ฉันผ่านมาได้แล้วอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณอะในเรื่องของแบบเนี้ยนะคะ toxic relationship หรือว่าสถานการณ์ที่แบบ อึดอัดอะมันจะจบแล้วนะคะ ชาวมังกร โอเค เหมือนคุณโฟกัสในเรื่องของการงาน มันมีโอกาสในการฉวยโอกาสเกิดขึ้น บางคนออกจากงาน จะออกจากงานไปเริ่มต้นใหม่ นะคะ บางคนก็กล้ากลัวๆไม่กล้าไปเริ่มต้น เพราะคุณจะเป็นคนที่คิดช้าละเอียด ต้องมั่นคงอย่างเงี้ย นะคะ แต่มันถึงช่วงเวลาแห่งการขยับขยาย คุณอาจจะเฮ้ยอยากจะขยับขยายอยากมีความก้าวหน้ามากขึ้นกว่านี้นะคะ มีไฟ มีแรงบันดาลใจ มี passion นะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ ในเดือนนี้ คุณกำลังจะเริ่มต้นบางอย่าง การขยับขยายจากงานเก่าเป็นงานที่2หรือว่าได้ต่อยอดกับอะไรบางอย่าง หรือบางคนนะคะ คุณจบแล้วคุณเริ่มต้นงานใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์แล้วคุณ happy มาก ในเรื่องของการงานนะคะ ขอดู Seven of Swords ของคุณมาบอกอุ้ยโอกาสจริงๆที่คุณจะต้องฉวยเอา โอกาสในเรื่องของการงานมากับความสัมพันธ์ก็มีการแบบความสัมพันธ์แอบรักแอบชอบเข้ามานะคะ มีคนแอบชอบแอบมองแอบส่องหรือคุณไปชอบเขาเนี่ยชัยชนะขึ้นมานะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแหละนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณจะต้องฉวยโอกาสมีโอกาสเข้ามานะคะ จะต้องฉวยโอกาสนี้เอาโดยเรื่องของโอกาส แล้วก็ความสัมพันธ์ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะจบแล้วเริ่มต้นใหม่ได้เช่นกันนะคะ การขยับขยายอะไรอย่างเงี้ย อย่าลืมนะคะว่าคุณจะต้องนึกถึงตัวเองนะคะ แล้วก็ free yourself ออกมา ถ้าคุณรู้ว่า เอ้ย มันไม่ ฉันคิดมานานแล้วอ่ะ <laughs> คุณจะต้อง love yourself first นะคะ พังทลายกำแพงนั้นออกมากล้าที่จะเริ่มต้น กล้าที่จะมีความสุขนะ เดือนกุมภาพันธ์ การเงินนะคะ การเงินเป็นไงบ้าง เห็นควีนถือเหรียญมาอยู่ การเงินเป็นไงบ้างคะ การเงินนะจะมีบางอย่างที่คุณอาจจะต้องสะสางต้องจ่ายนะคะ ในเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นเงินที่ เกี่ยวกับประกันอะไรอย่างเงี้ยต้องจ่ายหรือว่าเป็นเงินที่ <laughs> ได้รับความช่วยเหลือแบบลับๆนะคะ หรือบางคนนะคะ การแก้ไขปัญหาของคุณในเรื่องของการเงินคุณทำได้ในเดือนนี้นะคะ ใครอยากค้าขายออนไลน์เป็นไงบ้าง ค้าขายออนไลน์ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับจินตนาการคุณทำได้ จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ออนไลน์ทำได้ เริ่มคิดเริ่มทำเริ่มศึกษาได้เลยค่ะ ต่อมา การเรียนนะคะ Page of Wands ขึ้นมา การเรียนของคุณโอเคนะ หมอบอกว่าการเรียนช่วงเวลาที่ดีมากนะคะ ข่าวดีเข้ามาเรื่องการเรียนแล้วก็ความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการเรียน นะคะ บางคนอาจจะเลือกคณะเรียนนะคะ หรือว่าในหัวมีอะไรเยอะแยะมากมาย โอกาสในเรื่องของการได้คะแนนที่ดี ได้สอบชิงทุน หรือการเรียนโดดเด่นมากๆนะคะ ในช่วงนี้คุณจะไปเขียนไปเรียนไปอ่านอะไร ช่วงที่แบบ น้ำขึ้นให้รีบตัก เรียนมาต่อยอดอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ เรียนมาแล้วเพื่อทำให้มันเป็นเงินอย่างเงี้ย ก็ทำได้เช่นกัน สุขภาพ สุขภาพน่าจะเป็นความเครียดนะคะ <laughs> สุขภาพคุณน่าจะเป็นความเครียดนะคะ สุขภาพความเครียดความคิดอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเครียดคิดมาก King of Swords ขึ้นมา คุณควรที่จะไปปรึกษาคนที่เขามีประสบการณ์ด้านนั้นๆนะคะ เนี่ย ควรที่จะไปปรึกษาคนที่เขามีประสบการณ์ในแต่ละอย่างขึ้นมาเนี่ย ผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ชาย คุณพ่อ พี่ชาย หรือคนที่อยู่ในสายงาน ปรึกษาได้เขาให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ ถ้าคุณเครียดเรื่องอะไรอยู่นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักนะคะ เอาหมอโบลืมเปิดเสริม ขอเสริม3ใบก่อนนะ มังกร มังกร 10ถ้วย Page of Cup ขึ้นมา เอาค่ะ King การงานของคุณจะรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ การงานรุ่งเรืองเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะคว้าไว้ประสบความสำเร็จนะ การงานในเดือนนี้ ในเรื่องของความรักนะ ขอเปิดไพ่ความรักก่อนนะคะ ความรักมี10ถ้วย โชคลาภมีเล็กๆน้อยๆนะคะ โชคลาภมีเล็กๆน้อยๆจนถึงขั้นแบบ มันไม่ได้มี คุณจะแก้ไขปัญหาได้ โชคลาภก็มีมาบ้างเล็กๆน้อยๆ ความรักบางท่านก็ควรที่จะต้องเปิดใจคุยกันแหละนะคะ คนที่คุณดิวด้วย คนนี้เป็นคนที่แบบมาจากอดีตชาติ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบใดก็ตาม นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนคนนี้จะมีความรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะ enjoy กับเขาได้นะคะ อนุญาตที่จะมีความสุขหรือว่าเริ่มต้นกับเขาได้ โดยเฉพาะคนใหม่เนี่ย first เนี่ย นะคะ พลังงานของคนใหม่กำลังเข้ามา มีโอกาสที่จะเฮ้ยรักแรกพบนะ ถ้าคุณพังทลาย comfort zone ของตัวเองออกมาเนี่ย คุณมีโอกาสนะคะ บางคนเพิ่งจบความสัมพันธ์แหละในเดือนนี้ นะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสจบความสัมพันธ์นะ ขอดูคนโสดก่อน คนโสดมีคนแอบชอบแอบมอง คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณนะ สายโสด แต่บางครั้งรู้สึกสันโดษเหงาๆ <laughs> อาจจะเจ็บมาจากอดีตนะคะ ก็เลยยังไม่กล้าที่จะเปิดใจ แต่มีคนแอบชอบแอบมองแอบส่องคุณ ถ้าคุณเปิดโอกาส ก็มีโอกาสที่จะเจอความรักที่แบบเฮ้ยมี passion แล้วก็สามารถมีความสุขได้ นะคะ ใช้ชีวิตอะ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่ มีปัญหา สำหรับคนที่มีคู่นะคะ อาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากคู่ของเรานะ บางคนทางไกลนะคะ ทางไกลระยะทางหรือว่า ความแตกต่าง หรือว่า มีบางอย่างต้องใช้ความอดทนระยะเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพื่อที่จะมีความมั่นคงได้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่แบบมีคู่แล้วน่าจะเป็นแค่บางเรื่องนะคะ ในลักษณะของเวลาซะมากกว่านะคะ บางคนอาจจะแบบคู่เราทำงานหนักหรือเราทำงานหนักเพื่อสร้างครอบครัวนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะมันขาดความอบอุ่น หรือว่าไม่ให้ความร่วมมือบางเรื่องอย่างเงี้ยนะ แต่สำหรับคนที่มีคู่หมอโบมองว่า มีบางอย่างที่คุณไม่ได้เปิดใจคุยกันนะ ใช่ใช่คุณจะต้องเปิดใจคุยกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง อุ๊ย ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ คือก็ตัดสินใจอะแต่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะจบหรือจะไปต่ออะ น่าจะดีลกับชาวธาตุดินด้วยแหละ มีธาตุดิน ธาตุไฟอะเนาะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นรักทางเลือก ไม่รู้จะเลือกใคร แต่คุณน่าจะตัดสินใจจบกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณมีสองคน หรือบางทีคุณอาจจะตัดสินใจอยู่ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะมันเป็นแบบความ passion มันมีความแบบโหยหา มันมีความเคมีตรงกันอย่างเงี้ยนะคะ โอเค แต่ชาวมังกรเนี่ย ถ้ารักใครรักจริงมั่นคงนะคะ มั่นคงแล้วก็ไม่ชอบการโกหกของคู่รักนะคะสำหรับชาวมังกรเนาะ ในเรื่องของความรักก็จะเป็นคนที่รสนิยมไม่ใช่สิ มังกรเป็นคนที่รสนิยมดีเรียบง่าย แต่ต้องการความรักที่จริงจังอะเมื่อตัดสินใจรักใครแล้วคุณก็จะจริงจังนะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบซื่อสัตย์ไว้ใจอย่างเงี้ยแต่หัวโบราณนะคะ มังกรก็จะอย่างเงี้ยเราก็ต้องการความซื่อตรงซื่อสัตย์นะคะ ขอดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไร ให้กับชาวมังกรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคะ โอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ โอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นงาน แล้วก็การศึกษามานะ ต้องคว้าโอกาสเอานะ ไฮไลท์ของคุณอะ ไฮไลท์ของคุณคือความสุข สิ่งที่ขอเนี่ยจะสมหวังนะคะ ขอดูหน่อย คุณจะสมหวังกับเรื่องใดในกุมภาพันธ์ บางคนทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ มี Tower เกิดขึ้นเรื่องไม่เป็นเรื่องแบบปุบปับฉับพลันนะคะ มีการแบบให้อภัยหรือว่าเสียสละกับบางอย่าง หรือบางคนจะปลีกวิเวก หรือว่าคุณจะใช้ช่วงเวลานี้อยู่กับตัวเองแล้วคุณแบบ happy ก็ได้ แต่บางคนเป็นช่วงเวลาที่แบบอย่างที่บอกนะคะ ถึงคุณจะทะเลาะกันนะคะสำหรับบางคู่ถ้าเขาไม่ใช่ยังไงมันก็ไม่ใช่นะคะ คนคนนี้ธาตุดินน่ะมีอิทธิพลกับคุณมากเหมือนกันนะธาตุดิน บางคนเพิ่งเริ่มคุยกันนะคะ กับธาตุดิน ขอดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า priority นะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ที่คุณกำลังจะทำอยู่ในหัวให้เรียงลำดับความสำคัญออกมา ถ้าคุณได้เริ่มต้นสิ่งใดแล้ว ที่คุณกำลังเริ่มต้นหรือเพิ่งเริ่มต้นมา สิ่งนี้มันจะยืนยาวกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือหน้าที่การงานก็ตาม เอาค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ บุคคล นะคะ ตัวของคุณเองอาจจะมีการแบบเฮ้ยอยากพัฒนาตัวเองมากขึ้น นะคะ อยากมีการแบบเรียนรู้อะไรมากขึ้น อยากหาความรู้ใส่ตัวมากขึ้นนะคะ อยากที่จะออกจาก comfort zone อยากจะแบบว่าเป็นเปลี่ยนบุคลิกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณสามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ต้องจัดลำดับความสำคัญของตัวเองนะคะ ความสุขมันก็มีมาด้วย การขยับขยายนะคะ รอคอยสิ่งที่สมหวัง แต่มีเหตุใดเหตุหนึ่งที่เราจะต้องจบนะคะ แล้วก็ พอกันทีกับสิ่งสิ่งนี้อย่างเงี้ยนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะความสัมพันธ์กับการงาน แต่มันมีการเริ่มต้นนะคะ ถ้ามันไม่มีการจบมันก็ไม่มีการเริ่มต้นใช่ไหมล่ะ ดังนั้นมันถึงเวลานะคะ บางคนเนาะ โอเคนะคะ ยังไงก็ ขอให้ทุกคนนะคะ จงโชคดีนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับชาวมังกรทุกคนนะ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ เดือนนี้ถ้าคุณอยากจะใช้ วอลเปเปอร์ 3 วันถึง 5 วันในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ หมอโบหยิบใบนี้ให้คุณนะคะ เป็นโอกาสที่ดี นะคะ ก็คือ 1 คทานะคะ 1 คทาเป็นการเริ่มต้น นะคะ การเริ่มต้นแบบมี passion แรงบันดาลใจโอกาสที่ เข้ามาหาคุณนะคะ เนี่ย 1 คทา โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ love love ค่ะ